แต่พี่ลี่มายังไงจังหวะนี้ถ้าพี่ลี่กดศพคือชนะ แต่พี่ลี่ไม่ได้กดศพกูดาวเอฟจะเต็มหรือเปล่าดวงวิญญาณลากเข้ามาเอาละครับผมและสำหรับคนที่ไม่อยากจะตาบอดนะครับสำหรับการดูช่องของผมว่าช่องของผมมันมีแสงสะท้อนต่างๆเยอะแยะมากมายผมแนะนำเป็น OPHTUS Zero เลยนะครับผมสำหรับผมเนี่ยใช้มาเป็นหมื่นล้านปีแล้วนะครับผมต้องบอกเลยไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงขับรถกินข้าวแม้แต่นอนหลับผมก็ใส่ครับและอย่าลืมใส่ key code ผมด้วยนะครับผมลดทันที100 บาทเลยนะครับผมดวงดีชาตินี้ไม่ต้องรอชาติหน้านะครับผมสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเต็มสายกาชาแนะนำเป็น CGC Thailand เลยนะครับบอกเลยว่าสะดวกปลอดภัยบริการดีนะครับลิงก์อยู่ข้างล่างเลย CGC Thailand ครับผม
พี่ฟูเอาไปโยนมา
เอาละเศษขยะมันติดล่องอากาศทำให้อากาศมันไม่โฟ เพราะอากาศไม่โฟก็เป็นธรรมดาที่มันจะไม่เย็นฉะนั้นแล้วทิ้งกระดาษลงไปในถัง F
เกิดอะไรขึ้นอ่ะพี่
โอเคสองศพนี้ไม่ใช่พี่ลี่พี่เบิร์ด
ใช่
และน้องพีนะโอเคนะ
ไม่ใช่น้องแพทด้วย
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่เอฟ
เดินอยู่กับพี่จันฟุก
ไม่ใช่ใครเลย
หนูอยู่ใน
ผมอยู่ตรงถังน้ำมัน
อะไรอ่ะ
พี่กับเอฟพูกันแล้วทิ้งขยะด้วยกัน
เอ้าไม่ใช่น้องแพทสิน้องแพท
มั่นใจในพี่เบิร์ดได้ยังไงเอ้ยในฟุกได้ยังไง
หนูไม่ได้มั่นใจใครเลยหนูพูดตอนไหนอ่ะ
เอางี้ใครเป็น sheriff มายิงผมพิสูจน์ความบริสุทธิ์ได้
เอาแล้ว
เดิน solo quest คนเดียวเลย
แล้วใครอยู่คนเดียวบ้างนะ
ผมอยู่คนเดียวมั้งเพราะว่าผมอยู่ตรงน้ำมันอ่ะเติมอยู่แต่ว่ายังไม่เสร็จเลยไม่รู้ว่าเห็น
หนูเห็นน้องพีผ่านหนูมั้งตอนยิงจรวดอ่ะ
อยู่กับพี่เบิร์ดพี่ลี่
อันนี้ศพอยู่ตรงไหนพี่เต้ศพพี่เจมส์ใช่ปะ
หวังว่าสองคนนั้นจะไม่ใช่ sheriff อ่อนประสบการณ์นะ
แต่ไม่ใช่ผม
แล้วถ้ากายไม่ใช่กาย
sheriff ยิงตัวเองพี่ไม่อยากสืบแล้วนะมันคดีมันป่วนนะ
ตอนแรกอ่ะเดินลงมาเห็นคนเดียวแล้วไฟกำลังจะดับแล้วผมก็เลยเติมน้ำมัน
เอฟอยู่กับพี่จันฟุกตรงที่ดู
100% เปล่า
100%
อยู่ตรงไหนกันอ่ะพี่เอฟกับพี่ฟุกอ่ะ
ทิ้งขยะ
แล้วน้องพี่กับพี่ลี่ล่ะ
งั้นเหลือขวาเหรอไม่ผมอยู่กัน 3-4 คนเลยพี่
พี่เบิร์ดอยู่
พี่อยู่กัน12คนเล่นฟุตบอลอยู่อ่ะบนขวา
ไม่เดี๋ยว เอฟทำไมไม่พูด
เอาพี่เอฟพูดไปแล้วเปล่า
ตอนนี้เหลือพี่กาย
เย็นก่อนพี่ลี่เย็นก่อน
พี่ลี่อยู่ใครพี่ลี่อยู่ใคร
ไอ้มือปราบประสบ
พี่ลี่อยู่กับพวกผม
ไอ้มือปราบอ่อนประสบการณ์
หรือว่าพี่เอกจะป้องกันตัว
พี่เบิร์ดก็อยู่สี่คนตรงผมอ่ะพี่
สี่คนใช่ไหม
ช่วยอีกแล้วเนี่ย
กัน
ไม่พี่ไม่ใช่ผมจริงๆไม่ใช่ผมจริงๆเอา sheriff มาพิสูจน์ก่อนสิวะเฮ้ยเดี๋ยวก่อน
จะรู้ได้ไงว่าเรามี sheriff แล้วเราชีวิต sheriff ไปทิ้งอีกแล้วเหรอ
sheriff ก็คือคนที่มีประโยชน์ที่สุดเพราะฉะนั้นแล้วจะไม่เอาไปแบบทิ้ง
sheriff
โอ้โห
ทุกคน
คือกูเพื่อน
ทุกคนเราโหวตผิดนั่นแหละไม่งั้นต้องมีฆาตกร2คนโหวตคนอื่นฆาตกรไม่โหวตกันเองเฮียกายตายไปแล้ว ห้อง navigate ล็อกเป้าหมาย ชิลโอเคลำแสงดีทุกอย่างดีแวะเข้าห้องแอดมินไปตอกบัตรสักหน่อยไม่มีคนดูกล้อง ห้องไฟฟ้า3เยี่ยม พี่เบิร์ด มาอะไรอัปโหลดไฟล์ห้องไฟอยู่นานไปแล้วนะห้องไฟอยู่นานไปแล้วนะ นั่นแน่น้องแพทออกมา
อันนี้อยู่ในห้องน้ำมันอะ พี่โปเต้พี่เดินมาจากทางนี้ปะ
เปล่านะจะยิ้มอะไรเด้อ
ไม่ได้ยิ้มเลยนะเนี่ย
ใช่แพทเพราะว่าหนึ่งเลยโปเต้หัวเราะที่
โปเต้ลืมปิดไมค์เหรอ
แล้วพี่ก็ไปขึ้นไปดูพี่หาศพไม่เจอ
ใครอยู่บนขวาอีกคนนึงครับ
แล้วพี่รู้ได้ไงว่ามันจะมีศพพี่ลี่ดูพี่ชีพจรเหรอ
ไม่พี่อยู่แถวนั้นอยู่อ่ะพี่อยู่ในห้องไฟอ่ะพี่เป็น sheriff ห้องไฟอ่ะน้อง
ใช่ใช่
แล้วพี่หาศพไม่เจอก็ถูกแล้วเพราะว่าไม่มีศพ
แต่ว่าน้องแพทเจอแค่โหวตใช่เพราะว่าถ้าคนตายในห้องไฟได้
หนูเดินสวนพี่โปเต้
อันนี้ศพที่ไหนศพที่ไหน
ศพห้องน้ำมัน
ใช่มันไม่อยู่ในห้องไฟ
เอาเหรองั้นลบล้างไป
เอ้า
เฮ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้
ผม ล่าสุดอะผมอยู่คาเฟ่ผมออกมาจากห้องไฟซึ่งในห้องไฟมีพี่เบิร์ดกับพี่ลี่อยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ตอนนี้นะตอนนี้ผมอยู่คาเฟ่ผมไม่เจอเอฟอันนี้ผมพูดใช่ไหมจริง
แล้วฉันก็มาเจอคุณฟุกรอบ
แต่คาเฟ่เป็นใหญ่
คาเฟ่
ผมอยู่ขวาบน
ใช่ผมเห็นพี่เบิร์ดเดินมาที่ห้องแอดมิน
ไฟทางซ้าย
ใช่ใช่
อ๋อแปลว่าผมว่านะไม่เอฟก็น้องแพทแหละผมว่าน้องแพทป่ะ
แต่หนูว่าพี่ว่ะ
ไปเอฟ
ผมบอกเลยว่าศพแรกอ่ะผมบอกเลยที่ผมขำอ่ะ ผมบอกเลยว่าที่ผมขำอ่ะไอเจมันเป็น sheriff เว้ยแล้วมาฆ่าผม
พี่
ไอเจมันเป็น sheriff แล้วมาฆ่าผมมาฆ่าตัวตายผมไม่ได้เป็น ฮัลโหลผมเปิดไมค์อยู่หรือเปล่า
sheriff มือสมัครเล่นอีกแล้วเหรอ
ก็บอกแล้วไม่มีใครฟัง น้องแพทเป็น
เหรอวะก็ใช่นะน้องแพทเป็นก็เป็นได้เพราะน้องแพทอะตัด commu แล้วรีบวิ่งมาฆ่าแล้ว report หรือว่าพี่เบิร์ดจะฆ่าแล้วมาห้องแอดวะก็เป็นได้อีก เอาละเชื่อมต่อสัญญาณอัปโหลดไฟล์ ต่อไปถ้ามีหลายๆโลคงสนุก แน่ เดี๋ยวนะมีพี่ลี่เราเอฟพี่เอฟมาทีหลังเหรอหรือว่าพี่ลี่มาทีหลังวะ รีบออกมาพี่เขาจะล็อกประตู อย่านะอย่านะอย่าทำนะ มีแน่มีแน่ พี่ต้องรีบไปหาศพ พี่ต้องรีบมา เฮ้ยยังไม่มีใครตาย เบล
โอ้ยตกใจอุ้ย
มีคนตาย
อ้าวคุณฟุกตายได้ไง
หนูว่าหนูสงสัยพี่เอฟ
แต่
พี่เอฟอยู่ขอบวง
เพราะว่า ตอนที่อยู่ตรงกลางคือเดินนัวๆกันแล้ว เหมือนแพทเดินมาที่หลังปะ
เราคือสองเสียงสำคัญมากพี่
ใช่
ผม
ว่าเราโหวตกันเองเถอะ
ไม่พี่ลี่เชื่อหนู
ผมว่าแพทเพราะว่ารอบที่แล้วเต้ก็บอกว่าแพท
อย่าเด้อตอนนี้ถือว่ามันตอนนี้ถือว่ามัน
ว่าพี่เอฟเหมือนกันเมื่อกี้
พี่โปเต้ก็
แต่หนูอ่ะไม่ใช่แน่นอน
เราจะโหวตกัน
ถือว่ามันตอนนี้ถือว่ามัน
ไม่ป๋ายา
เราฟังเขาก่อนพี่
ซูมไปที่หน้า
พอผมกดเสร็จผมก็เห็นพี่เบิร์ดกดรหัสมอสอยู่ใช่ไหม
ไม่จริงตอนแรกพี่ไม่ได้ยืนจุ่มตรงนั้นพี่อ่ะยืนอยู่ขอบวงก่อนที่หนูจะวิ่งเข้าห้องกล้องหนูเห็น
พี่อยู่ตรงนั้นตั้งนานแล้ว
ผมให้พี่เบิร์ดไปโคน
แล้วทำไมพี่ไม่กดตั้งนานแล้ว
พี่อยู่ตรงนั้นตั้งนานแล้ว
แล้วพี่ไม่หันไปกดแล้วพี่มายืนมองทางทำไม
แล้วแพทเห็นพี่ได้ไงวะพี่ยังไม่เห็นแพท
ก็พี่อยู่ขอบวงหนูอ่ะ
พี่ยังไม่เห็นแพทจริงพี่ยืนกดไอ้นั่นรหัสมอสอยู่ข้างในแล้วพี่เบิร์ดก็เดินมากดหรือเปล่าใช่ไหมมากดที่หลัง
พี่นั่นแหละ
พี่โบทแพท
นั่นแหละขำกระเปลือนอันนี้พี่
เชื่อใครดีวะเนี่ย
เชื่อหนูจริงตอนนี้หนูเป็นคนหนูจะซื้อเครดิตทั้งหมด
คือไอ้ quest รหัสมอสเป็น quest สุดท้ายของผมพี่เบิร์ด
แล้วพอมีคนเดินมาพี่ก็ทำเป็นยืนจุ่ม
ทนายเบิร์ดครับ
พี่
ทนายบีเอาอีกแล้วเนี่ยครับการฟุกผมร่วงเนี่ย
พี่ไม่
มีประมาท
พี่ไม่เชื่อใครทั้งนั้นพี่เชื่อพี่เบิร์ดคนเดียว
ป๋า
คือมันก็เป็นไปได้ทั้งสองคนน่ะ
ไม่ใช่หนูอย่างแน่นอนป๋า
เอาวะ
ฟังเสียงหนู
อ่ะ
หนูไม่สามารถกดตุ่มได้แล้วนะ กดกันเองนะ
โอ้แพทจะยืนล่อให้เขาฆ่าเลยจะได้ยังไงก็จะได้รู้แน่เพราะว่าเขาเป็นคนทั้งคู่ ก็ฆ่าไปเลยแล้วกัน เอฟตัดสินใจฆ่าแล้วก็กด cooldown โอ้ แต่พี่ลี่มายังไงจังหวะนี้ถ้าพี่ลี่กดศพคือชนะ แต่พี่ลี่ไม่ได้กดศพ cooldown เอฟจะเต็มหรือเปล่าดวงวิญญาณลากเข้ามา ลากเข้ามาเร็ว
พี่ลี่แค่นิดเดียวพี่ลี่ คนให้กำลังใจ
ขอบคุณด้วย90 บาทจากคุณอาร์ตครับ
ศพแพทอยู่ข้างๆพี่
ดวงวิญญาณนำพี่แต่พี่ไม่ตามมา
มีคนเดินเข้าไปในห้องรหัสบอสเห็นว่าพี่ยืนรออยู่ตรงนั้นประมาณ2 นาทีแล้ว ไม่ไปไหนเลยลงรหัสบอสอะถังผมเต้ผมยังดูอยู่
แต่แค่ไม่ชัวร์
คือกูโคตรเศร้าเลยตอน
ไอเจม
ไม่เชื่อใจหนูอีกแล้ว
ไอเจมเริ่มเกมมาแม่งฆ่ากูเลยมาเป็น sheriff
ไม่ก็ตอนตำแหน่งศพแรกอ่ะ
มึงหลอนไอเจม
พี่ลี่ดาวน์โหลด
คือซวยที่อยู่คนเดียวจริง
ๆมากครับพี่
นานคือเหมือนนึกว่าไม่นาน
เดินออกไปดูคนอื่นแล้วพอไม่มีใครมันก็จะกลับมาฆ่ากูเลยยิงมึงก่อนเลย
ป้องกันตัวเจมส์
ป้องกันตัวครับป้องกันตัว
พอเรามีอำนาจที่เราป้องกันตัวใหญ่เลยนะ
สิงมือไวอยู่แล้วแล้วก็
สิงมือไว
นองปืน
นองปืน